แดดร้อนลูก
จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวยายอุ้มมานี่ มานี่ยายอุ้ม นะ ไป เออปลา ไหนอาหารปลาอยู่ไหนเดี๋ยวหล่น
อย่าล้มนะ
ฉี่แตกแล้วโอ้ ให้เช้าให้เย็นนี่ยังไม่ทันเย็นเลย
มองกล้อง ชะเง้อ
ดูนี่ดูนี่อุ้ยมาแล้วปลามาแล้ว
ปลาอยู่ในนี้ลูก
ปลาโอ้ น้ำจิ้มหยดทำไมเนี่ย
หิวเหรอ
เลิศ
หิวเหรอ
เร็ว ไหนปลาอยู่ไหนปลา ปลา
อนาคตสงสัยจะเป็นนักร้องตะโกนในโอ่ง หิวเหรอ
เรียกปลาก่อน
ปลา
ตาไม่มีเลยตาเจอแดดตาตีเลย
ตาเหมือนตามันมั้งไม่มีชั้นตา
ตาเหมือนตามันเดะเลย
เมียคนบอกตาเหมือนพ่อ บอก เจ้าเล่ห์เจ้าชู้ขี้โกง
ตาเจ้าเล่ห์รู้ไหม ขี้โกงด้วยเนี่ย ไม่ให้ทั้งไม้มา